ดีจ้ะพี่น้อง วันนี้มาพบกับสองยาสายป่านจ้ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ยาสายป่านนะเด้อโดนโดนๆเทื่อก็ได้ลงคลิปเนาะค่ะ มื้อนี้สิไปเอาบุญ เอาบุญกฐินเนาะค่ะบุญกฐินมาฝาก สิไปเอาบุญเนาะค่ะ ออกจากมาแต่ทอดกฐินใส่บาตรแล้วกะ สิไปหน้ามื้อนี้เกี่ยวเขาวเนาะมื้อนี้เนาะพี่น้องเนาะ จ้ะเตรียมพร้อมสิไปใส่บาตรน้ำเพิ่นเนาะค่ะ ค่ะ เดี๋ยวจะไปถ่ายอยู่บ้านงานพี่น้องเบิ่งอีก ไปบ้านงานสิไปถ่ายเบิ่งให้พี่น้องเบิ่งอีกเนาะค่ะเนาะ ค่ะ ออกสิไปใส่บาตรน้ำกันอืมคืองามแท้ ยาย ยายทำ อามาสิถ่ายแม่ออกก่อนจะแม่ออกก็ไปใส่บาตรน้ำกันอยู่เฮือนเพิ่นอันตั้งกฐินเนาะค่ะ
น้ำบัง รวงเก่าเจ้า
รดน้ำมนต์ อ่า ไม่ออกความสิเมือ
เดี๋ยวบางไม้ให้เพิ่นก่อน
กำลังจะไปทอดกฐินจ้า
ทางทิศเหนือตากับเขาทางทิศใต้เรียงมาโลด
คักเถอะวะ จ้า กำลังทอดกฐินจ้า คักเถอะวะร้านกูวะ
เก็บเก็บเก็บของเก็บของพวกโต๊ะ โต๊ะแม่พวกต้นเงินก็ถือต้น เอ่อพ่อแม่พี่น้องผู้ใดเฮ็ดมากก็มาถือเอาก็ได้ อย่างแน่ ถ้าบ่มีผู้ถือก็ถือใส่รถ
ผล เครื่องเก้กฐินจ้าจะไปทอดวัดป่าตาลใหญ่
บ่ล่มตอนไหนก็ลมพัดเนาะ
แห่กฐินไปวัดป่าตาลใหญ่จ้า ฝนยังคือตกแต่มองเดียวเธอสนอก จ้า สวยงามค่ะ โอ้ยเหงื่อ อ่ะคุณแม่ แห่นะเพิ่นไหม ย่างนะเพิ่นไหม เอาครบสามรอบแล้ว ปิดปะ
จากในตอนนี้ก็ถือว่าพิธีแห่ กฐินก็มาถึงทางวัดก็เป็นที่เรียบร้อย หลังจากนี้ไปก็เป็นการประกอบพิธีการทอดถวาย
นั่งมาถือมา
การที่ว่าไหว้พระรับศีล
ถวายกฐินจ้ากฐินคุณพ่อวิทย์ คุณแม่รัต จ้ะ ถวายกฐินแล้วแล้วรถ แห่เขาจะออกมาเต้นอยู่ข้างนอกค่ะ แม่ออกออกมา
ถ้าได้กดถ่ายบ่บางอย่างนี่เอาใหม่เอาใหม่
ถ่ายแล้ว
เอาใหม่ สวัสดีจ้าพี่น้องมื้อนี้น้องแป้งมานาเด้อจ้าบ่ได้มาโดนแล้วมาเกี่ยวข้าวจ้า
มาแต่ทอดกฐินแล้วแล้วมาเกี่ยวข้าวเนาะค่ะ เอาบุญมาฝากแน่มานามาเกี่ยวข้าวแน่จ้ะมื้อนี้ น้องแป้งมานา มาเกี่ยวข้าว
บ่ได้มาโดนแล้ว
บ่ได้มาแต่ ดำนาพู้นบ่ มาเกี่ยวข้าวพี่น้อง ถ่ายบรรยากาศทุ่งนาพี่น้องเบิ่งอีกเด้อมาแต่บุญแล้วก็มาถ่ายทุ่งนาอีกคือเก่า จ้ะ
อย่าจ่อง
มาพร้อมพี่น้อง นี่จ้ะ รถเกี่ยวข้าว อยู่พูน ข้าวเจ้าสิบห้าจ้ะนะคะ อันนี้เขา พันแพรคือเก่า ครึ้มฝนสิตก เกี่ยวข้าวพายุมาโลด นี่ค่ะ เกี่ยวแล้วแล้ว ฝากกันไปทงนี้ ทงนี้ของน้องสาวค่ะ ทงนี้ของน้องสาวเพิ่นเกี่ยวแล้วละ อันของของหน้าเพิ่นของเจ้าของอยู่ทงยับไปอีกจังน้อยค่ะ นี่ค่ะรถเกี่ยวข้าว ไปถ่ายไกลๆพี่น้องเบิ่งเด้อ หน้าว่านเกี่ยวข้าวเฮ็ดหยังปั่นเพิ่นกินอันปู
ต้มปลาไหล
ต้มปลาไหลติ
ต้มเจ็ดปลาไหล
บ่แม่นต้มเอียนบ่ พวมสิต้มเอียนพี่น้อง ต้มปลาไหล
ต้มเอียนนี่ปลาไหล
<laughs> ดังไฟ รถคันนั้นเอาเมื่อขายละรถหน้าเพิ่น ได้เท่านั้นวะ
เพราะนั้นเอาสอบมาสิบสอบ
ดิ
ของงานเลย
รถเกี่ยวสองคันคันหนึ่งตายพี่น้องยังคันหนึ่ง คันหนึ่งเสียด้วยเอาเมื่อซ่อม แดดพออันนั้นพอดีครึ้มคักเนาะ จ้ะ เออบ่ต้องใส่เตาเนาะเอาเอาแขนอันนี้เลยนี่ เออ เตาแตกพี่น้องเอ้ยไว้โดดแล้วเตาแตก สิแขนจังซี่เนาะเอาเอา
ปัญญาของ
เออ
พ่อของแม่
ปูว่าเอาเอาสอดเขาจังซี่บ่ต้มใส่ถุงยางบ่
ต้องใส่หน้าคนเจ้า
เออ บ่ต้องกลนเสายางเนาะโอ้สลาดเนาะคนเนี่ยเนาะ
เกิดโดนมันพ่วงดูหลายเลย
โอ้
ต้มลงไปเด้อต้มปูต้มปลาน้ำไห้น้ำหน้าไปก็ต้มสิ
อ๋อแขนจังซี่เนาะ โอ้
สิไปหาแต่เสายามใดสิได้กิน เกิดบ่มีเตาเด้อสิ
บ่มีสามก้อนเสาบ่
อ๋อ
บ่ใส่สามก้อนเสาเนาะ
สองหลัก
ใส่สองหลักเนาะใหญ่เนาะโอ้สลาดเนาะเจ้าเนาะ สมเกิดโดนเนาะ
เกิดหลาย ปีเนาะ หลายพรรษาแล้วจัก
สมเกิดโดนหลายพรรษาเนาะ
เจ้าสิมาก็เจ้าก็เจ้านี่สิไปหาใส่ก็เจ้า
อืม
พาเข้าไป
ปิ้งปลาเข็งหน้าน้ำปลาขาวหน้า จ้ะ งมมาได้สำเนียง
เนาะ
ตะไคร่ก็ตัดอยู่กำนี่เลย
ใส่ใบมะกรูด
มีแต่ใบมะกรูด
เบิด อืม สดสด
สมกับธรรมศาสตร์ได้ไงเลย เอามามื้อนี้เหลืองไปแล้วข้าวอัน กินเนี่ย
คือสายป่านพอเพียงก็คือ
แบบพอเพียงนะปูเนาะ
ตา นี่
ค่าอยู่พุ่มพุ่น
จุดในตรงนี้ อื่นเขาได้การด้วย น้องผู้ยุดเกี่ยวกับอะไรเนาะลงไป
ไป
ขึ้นขึ้นเกี่ยวกับบ่ยุด ไปเขาคอทาเขา
รถเกี่ยวกับบ่หยุดเที่ยงแล้วก็ยังบ่อยาก หืม
กันกันได้พี่น้องเด้อ
อืม
เจียงไม่พอด้วยล่ะ
กินข้าวก็ยังเกาะแป้ง กับแหนม พี่หนึ่งคือไปใส่บาตรทอดกฐินมาแล้วก็คือมานาเกี่ยวเขาว ที่นี่ก็ไปเอ็มพี่สอง ผู้รถเกี่ยวลงไปให้หน้าแล้ว ลึบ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 ลงไปแล้ว แป้งจะไปขายเขาวได้อมื้อนี้ ขายข้าวเจ้าสิบห้า พ่อได้ค่าปุ๋ยบ่ <laughs> พ่อได้ค่าปุ๋ยกับค่าเนื้อย่างเนาะ
ไปบ่ได้เป็นเด็ก ท่านให้ท่านให้เขาเอาไปขาย เขาเอาบนเลยเด็ก
โอ้
ไปเป็นซื้อเป็นสร้างให้ก็เอาบินมาให้นับเงินให้ด้วย บ่ได้เฮ็ดหยังไป
เป็นหมู่พ่อใหญ่เผย
นับนับนับเอาเงินใส่บินมาให้
อืม
มาเด็ก
นี่
ปัน
ผักกาดว่านมือหันขึ้นแล้วพี่น้องนี่ ผักกาดซ้อม จ้ะมื้อนั้นคุณนัดนาน อืม นี่ค่ะ ทั่วก็ขึ้นละ นี่ทั่ว นั่นถุงเอียนขังไว้ ยัดแล้ว แล้วล่ะพี่น้อง มันไปเทแล้ว อุ้มแรก ไปตากซะก่อนจ้ะ อันนี้ก็สิได้หลายมือสิได้มาเกี่ยว เหลืองกล้วยแล้วมือนี่เหลืองแน่จักหน่อย นะคะ รถเกี่ยว ตุ่ม รถแก่สามคันพี่น้องเอ้ย
เมียเพิ่นเอาให้แต่เมื่อเช้านี้นี่เนาะผมก็บ่ได้ใครเบิ่งแกเทีย
ลงมือละสอบ ของข่อย สรุปแล้วราคาน้ำแข็งกันถึงเดือนละเก้าร้อยกว่าบาทนะ
ให้นี่เกี่ยวแล้วแหละพี่น้องยังให้เทิงบัดนี้ ขี้ตมด้วย หลายพี่น้องรถเกี่ยวข้าว เอาถ่ายรถเกี่ยวข้าว ให้พี่น้องเบิ่ง
น้ำมันออกไปแล้วไม่เห็นรถ
เออ
อันรถแล่นไปแล้วนะ
ปลาบืนนี่เบิดบ่มีฮอดปลาพี่น้อง
เนี่ย
อืม
เมื่อวานนี่ เอาอยู่หน้าไอ้พันนี่แหละ
ว่า
ตาน้อยอยู่กลางไอ้นะ ลูกไปแล้วไปเกี่ยวน้ำฝนตกขนาด
เออ
มันได้ยินเสียงรถอยู่บ่
แลน
แห้งๆนี่เต้นขึ้นเต้นขึ้นไปนับครัวให้นะ
เออ เออ
อะไรบีบแกว่าพันบีบไล่หนู
วันนี้เราเพิ่นเอิ้นแปลปลา
อืมสี่แล้วว่าเขาห้องมัน
เออ
มันหัวมันเนี่ยมันเราอ่ะ
<laughs>
แล้วมันแล่นเขาหุ้ยกันออกอ่ะ
เออ นกเอี้ยงน้อย นกปากห่าง ทักทายมาดูรถเกี่ยวข้าวพี่น้อง ถอยหน้าถอยหลัง ขี้ตมเนอะ ค่ะ อืม อ่ะ จ้ะ นกบินน้ำกินเขาน้ำรถเกี่ยวเขาพี่น้อง นกหลายๆ ที่ว่าญาติใส่ป่านไทยให้เบิ่งค่ะเนาะว่านาสิบไร่เฮ็ดของเพิ่นน่ะเนาะค่ะเนาะ นี่ให้หนึ่งอันนี้ให้ที่สอง ให้ที่สามให้ที่สี่ให้ที่ห้า เพิ่นเกี่ยวตัดมาตัดมาค่ะ เฮ็ดนาเข้าเจ้าเนาะ ต้มแล้วย่างยากพี่น้องเอ้ยถ่ายเบิ่งซ้ำนี่ก็ นี่ค่ะ นี่เป็นเถียงนาเข้าเจ้า ย่างออกไปเมื่อเถียงเจ้าของก่อนพี่น้อง เลี้ยงอุ้ยหุยเขาก็ได้ นี่ให้แล้วให้หนึ่ง ย่างยาก เสียงรถเกี่ยวเขาดังวุ่นวุ่น ต้นไผ่ห่างพี่น้อง นกปากห่าง อันนี้คือเอาเขามาลงพี่น้อง สองคันคันที่สอง อ่าหมดแล้วจ้าไปเอาต่อ จ้า เกี่ยวเขาแล้วแล้วสิ ขี่พ่วงเมื่อ ไปล้านเขาไปขายเขาเนาะค่ะเนาะ น้องแป้งขับรถซาเล้ง ขับค่อยๆนะลูก เอ้า หมวกสิตกหมวกสิตก จ้ะ รถเขาอยู่ทางหลังน้องน้องแป้งขับรถผ่า ไปจอดอยู่งานผ่า รถพ่วงอันนี้มันเบาเด้ ขับเก่งขนาด <laughs> เบาๆลูกเบาๆ ขับไปปั่นลม ตรงนี้ท่านได้เกี่ยวตรงนี้ใส่เขางามคือกัน ออกเมื่อจ้ะ จะไปทายอยู่ร้านเขาพี่น้องเบิ่งอีกเลยจ้ะ ยังไงหนึ่งปีมาหนึ่งครั้ง มาแต่ยามสิขายเขาพี่น้องเอ้ยลูกสาวหลาคอย อากาศยามแลง ตะเวนงามๆเนาะ ขับค่อยๆแหละขี่ท้ายคลิปไปเพราะมันไวหลายมันสะเทือน มันวืบวาบวืบวาบวืบวาบอะนะ เออผ่อนผ่อน <laughs> นกปากห่าง ตะเวนส่อง เมื่อทางเมื่อ อันนี้ก็เกี่ยวเขา นี่รถเกี่ยวเขา ฮะ แต่งงานงาน แต่งงานงานแม่ ฮะ รถเกี่ยวอยู่พุ่น สำนีเด้อพี่น้องเด้อสวัสดีค่ะฝากกดไลค์กดแชร์ยาแซ่บปะเนี่ยเด้อ สองมือสามมือจึงได้ลงคลิปเทื่อนึงจักสิลงคลิปหยังให้พี่น้องเบิ่งมื้อนี้คลิปเกี่ยวเขาเนาะค่ะข้าวเจ้าสิบห้าค่ะ สวัสดีค่ะ